นี่คือที่นอนสปริงยางพาราเหมือนนอนอยู่โรงแรม รองรับสรีระได้ดีมากและไม่ปวดหลังเลยครับ วันนี้ผมเลยจัดที่นอนมาใหม่เพราะช่วงนี้ปวดหลังมาก เขาแพ็คมาเป็นสุญญากาศ คือแน่นหนามาก เป็นที่นอนยางพาราสปริงแบบพ็อกเก็ตหนา 10 นิ้ว รองรับอย่างแข็งแรง กระชับกับทุกส่วนโค้งของร่างกาย และลดแรงกดบริเวณไหล่และสะโพก นุ่มเด้งมาก เป็นยางพาราแท้ ใครที่ปวดหลังจะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้จริง เส้นใยถักทอมาเป็นพิเศษครับ ไม่กักเก็บไรฝุ่น ทำให้หลับลึก ผ้าฝ้ายดูดซับความชื้น และที่นอนยังระบายอากาศได้ดีอีกด้วย ตัวที่นอนของเขาสามารถถอดออกไปซักได้ด้วยนะครับ มีซิปรอบตัวที่นอน ทำความสะอาดง่าย และที่สำคัญเขายังแถมหมอนมาให้อีกสองใบ หมอนรองนอนโนวิลล่า แบบสปริงอิสระ ลดอาการปวดหลัง ลดอาการปวดคอลงไปมากครับ ทำให้รู้สึกเหมือนนอนบนเมฆเลย ที่นอนสปริงของเขานี่มีใบรับรองมาตรฐานสากลนะครับ ระยะเวลาการรับประกันถึง 10 ปี ตอนนี้ยังมีการทดลองใช้งาน 100 วัน จัดส่งฟรี ใครสั่งผ่านคลิปนี้นะครับ มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยครับ